นี่ เธอจะต้องเป็นเบี้ยล่างของฉัน ฉันจะกดเธอให้จมอยู่ใต้ตีนจนไม่มีวันงงหัวขึ้นมาจำเอาไว้ วันนี้ไม่มีแถลงข่าวอะไรนั้นน่ะ นักข่าวกลับไปซะ จะกลับไปดีๆไหม ไป
รีบไปบอกคุณจอมแสงเร็วมาแล้วค่ะ
มึงจะไปไหน
ไม่ไปแล้วค่ะ
ใครให้มึงออกจากตะการไมนิ่งฮะ ใครให้มึงลาออกตามอีจอมแสงมาฮะ
ไม่มีใครอนุญาตค่ะ
กลับไปทำงานที่ตะการไมนิ่ง ไป
ค่ะค่ะไปเร็ว ไปแล้วไปแล้ว
คุณจอมแสงคะนภาเตรียมชุดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเปลี่ยนเลยค่ะ นักข่าวรอด้านล่างแล้ว โอเคจ้ะ คุณตะการ คุณตะการออกไปเถอะค่ะ คุณจอมแสงต้องเปลี่ยนชุด
นี่มึงเป็นใครอ่ะมึงมาสั่งกูอ่ะ มึงไม่ต้องออกไป
นภา ออกไปก่อนเถอะ
ทำไมมองผัวอย่างนั้นน่ะ ไหนว่าเคยรักกันไง คราวที่แล้วเธอทำฉันแสบนะ วันนี้ฉันเลยมาเอาคืน ไอ้งานแถลงข่าวข้างล่าง ฉันจัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยแล้ว เธอเคยช่วยฉันสร้างตะการไมนิ่งให้ยิ่งใหญ่ แล้ววันนี้คิดจะมาเป็นคู่แข่ง ทำตัวไม่น่ารักเลยนะ
ฉันตั้งใจจะทำตลาดทางภาคเหนือ ไม่ได้เกี่ยวกับภาคใต้ของคุณ
แต่ฉันไม่อนุญาตไง เธอต้องทำงานให้ฉัน
เราจบกันตั้งแต่เซ็นใบหย่าแล้ว ต่างคนต่างไป
นี่ เธอจะต้องเป็นเบี้ยล่างของฉัน ฉันจะกดเธอให้จมอยู่ใต้ตีนจนไม่มีวันงงหัวขึ้นมาจำเอาไว้ ไหน อะไรวะ
เรารีบออกจากที่นี่ดีกว่าครับ ก่อนที่ตำรวจจะมา
จำเอาไว้เลยนะ ว่าไม่มีทางเปิดบริษัทได้แน่ จำไว้